เริ่มดึกนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้ ประเดิม 51 จังหวัด พายุฝนฟ้าคะนองเข้าไทยบางพื้นที่พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 51 จังหวัด รวมถึงบริเวณพื้นที่ที่กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในคืนนี้ จะมีพื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมจากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและพื้นที่ทะเลอ่าวไทยเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แอดมินได้มีการแจ้งเตือนว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ 2 จนถึง 5 กุมภาพันธ์ 2566 พื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาแล้วบ้างพื้นที่ไหนมีฝนเล็กน้อยดินปรอยๆเข้ามาพื้นที่ไหนมีฝนปานกลางหรือพื้นที่ไหนที่มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ากันเข้ามาบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ซึ่งบ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ในวันนี้และเมื่อวานนี้ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ ส่วนพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาตามที่คาดการณ์นะครับ แต่ฝนที่ตกเป็นฝนเล็กน้อยรินรินปรอยๆเข้ามานะครับ พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ และคาดว่าในคืนนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่อีสานทางตอนกลางอีสานทางตอนบนรวมถึงอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามารวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกการกระจายตัวของเซลล์กลุ่มเมฆจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับจากอากาศร้อนอากาศร้อนสะสมและจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิมุกดาหารนครพนมสกลนครบึงกาฬอุดรธานีหนองคายเลยหนองบัวลำพูซึ่งในบางพื้นที่ก็จะมีเมฆครึ้มเข้ามามีฟ้าหลัวในตอนกลางวันก็ขอให้ระวังพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเข้ามานะครับ และบริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดรวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดลพบุรีสระบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี กำแพงเพชร ตาก พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ซึ่งพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ และในบางพื้นที่ก็ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา มีเมฆครึ้มเข้ามา มีความชื้นเข้ามามาก แต่บางพื้นที่ยังไม่เอื้อต่อปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝน ดังนั้นนะครับพื้นที่ฝนจะมีได้บางพื้นที่ ก็ขอให้เตรียมตัวรับมือกันนะครับ ขอให้ระวังพืชผลทางการเกษตร และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ขอให้ระวังมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมตะวันออกที่จะพัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเกาะบอร์เนียวทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่าง พยากรณ์ฝนบริเวณภาคเหนือ ในช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็น แต่จะเพิ่มเข้ามาคือมีหมอกในตอนเช้า และจะมีฝนหลงเข้ามาบางพื้นที่ เป็นฝนเล็กน้อย 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศา สูงสุด 32-34 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-16 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม นครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา สูงสุด 30-35 องศา ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนเข้ามา 30% ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท ราชบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา สูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา 40% ของพื้นที่ และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ฝน 40% เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา สูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และจะมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ฝนตกได้บางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา สูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 6% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา สูงสุด 27-32 องศา สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 7% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา สูงสุด 27-32 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ